มันนี่สองสองสอง
เฮ้ยเวนมันวิ่งมันวิ่งช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
สองสองสอง
ส่องอยู่
ด้วยไหน
อยู่
ส่องอยู่
วะไหนวะ
สองอยู่โอเคหายหาย
สวยสวยสวย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้ผีเวรไม่เท่าไหร่นี่หว่าเดี๋ยวนะ
หนูไม่อยากปิดหลังบอสไม่เอาหนูไปก่อน
โอ้โหนี่กลัวก็บอกกลัว
บอสหนูก่อน
มีมีดด้วย
บอสหนูก่อนหนูก่อน
มีมีดด้วย
ไม่ได้
มีหลบไปมีจะเดิน
ไม่ได้
เฮ้ย
หลบไป
หนูหลับดีว่าบอสหลับ
ขึ้นไม่ได้ กูไปแล้ว
ไปไป
ได้
บอสเดินดิว่า
ไม่มีอะไรใช่ไหม
เสียงอะไรข้างหน้า ตัวอะไรอยู่ข้างหน้า ตัวอะไรตัวอะไร
เอามี่ไปทำอะไรตรงว้ายไฟดับไฟดับเผามัน เผามันโจเผามัน
โจถือแพะ
เอาเลยเผามันเผามัน
โจ
เผามัน
นะเอาเลย
โจถือแพะอยู่ไหม
เออ
เฮ้ย
มันกรีดแล้วมันกรีด มันมาระวังนะเมื่อกี้มันกรีดมันบอกมันอยากกินแพ้กระทะด้วยมันมาสองสองลุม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 สอง
ออก ออก ออกออกเอามัน เอามัน
ลุมสองเอ
เอามัน
อหายข้างซะมึงอ่ะหายข้างซะไอ้ผีกระจอกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้ผีกระจอกเอ้ยแกก็แค่ผีกระจอกตัวหนึ่งแกทำอะไรฉันว้ายแม่งเอ้ยใครเขากลัวผีกันครับว้ายเชี่ยใครกูตกใจหมด
เอ๊ มัน เดียวกัน
แล้วไอ้ฟางนี่มันเอาไว้ทำอะไรวะฟางอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฟางมันเอาให้ผีกินปะวะเผื่อผีมันหิวกองมาเต็มเลยชิบหายแม่งเอ้ยนี่กูกินหมูกระทะหรือกินอะไรวะเนี่ยไฟเยอะชิบหายเลยไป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 โอ้โหกูผีมันกระโปงโอ้ยกลัวอะไรกันวะ
ไม่มันต้องกดให้ขึ้นขอบทอง ไปจับแพ้ไปจับแพ้ต่อจับแพ้ต่อ
ไปเชี่ยมันล่ามันล่ามันล่า
มันล่ะ
ปิดไฟปิดไฟได้ยินเสียง
เราสู้เราสู้
ถ้าได้ยินเสียงใกล้ๆปิดไฟให้เปิดไฟ
อ๋อตรงนี้มันไม่เนียน
มันไม่เนียนเลย
ให้อยู่
ให้เราอยู่นี่ไงมันก็ไม่เห็นหรอก
เหี้ยอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆ อ้า
กูโดนอีกแล้ว
ใครโดน ใครโดน
พี่โจ
ไม่ไหวแล้วไอ้โจโดน
โดนอีกแล้ว
พี่โจ
อีกแล้วไอ้โจโดนอีกแล้ว ไอ้โจโดนอีก เออเอาเอาใครปิดเปิดอะไรเนี่ยจะได้เข้ามาเนี่ย
ฮัลโหลทางนี้ก็เข้าได้ทำอะไรกัน
เปิด เฮ้ย
เฮ้ยมันหันมันหันปิดไฟ
กูอีกแล้วเหรอกูอีกแล้วเหรอกูอีกแล้วเหรอ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟยืนนิ่ง ยืนนิ่ง อย่าส่องหมอผีอย่าส่อง
ไม่ใช่บอบี้
กลัวว่ะ
มันมามันมา
ว้าใครเดิน
ใครโดนใครโดนไอ้พี่โดนโดน
มันล่าคนที่มีแพ้แพ้มันร้อง
โอ้โหแล้วเผาตอนหนูยืนแทบจะแนบชิดกับมันขอบคุณมากเลย
เอ๋ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณพี่พี่เข้าใจว่านะมันจะมันจะหันอย่างเงี้ยตลอดแหละเชื่อป่ะมันไม่มีทางหมดหรอกดังนั้นเรามาเล่นเกมกันดีกว่าสี่คนอะ
ใช่
ว่าใครจะได้ออกไปคนแรกนะ
ใช่
โอเคบอสเราไปก่อนคนแรก
เปิดเปิดไฟเขา
เออเออ
เปิดอุลา
ใครแปลกสุดคนนั้นคนนั้นออกเอาปะ
โอนออกเหมือนโอน
อะไรนะ โอ้ยมา แล้วไอ้โจโดนอีกแล้ว เชี่ยทุกคน
เราต้องเผาก่อน
อย่าเพิ่งเผาทุกคนกูหลงทางอยู่กับผีกูอยู่กับผี
มีคนเผาแล้วเผาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงมันโหยหวนขึ้นวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันร้อง
บอสออกมายังอ่ะ
มันจะออกมาแล้วไฟหมดไฟพี่หมด
เจอพี่แต่ไม่มียา
ไปบอลพี่พี่ไปก่อนเร็วไปก่อนเร็ว
ไฟพี่หมด ปิดประตูไว้เออ
มันวิ่งเข้า
อยู่ไหนอยู่ไหน
ปิดประตูปิดประตู
มา
พี่สองพี่สองพี่สองมันกอขามันกอขาสองเลย
ไปแล้ว
ช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยพี่หลบหน่อยพี่คันหลบหน่อยพี่คันหลบหน่อย
กูกูตายกูตาย กูตายโจโจ
อย่าไปส่องมัน
โจมันอยู่หลังโจโจจีแล้วจีแล้วช่วยส่องช่วยส่องช่วยกัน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 ส่อง
เดินหนีได้เดินหนี สอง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 
รอรอ มันนี่สองสองสอง
เฮ้ยเวนมันวิ่งมันวิ่งช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
สองสองสองอยู่
ส่องอยู่ส่องอยู่
ด้วยส่องไว้ส่องไว้
สองอยู่โอเคหายหาย
สวยสวยสวย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้ผีเวรไม่เท่าไหร่นี่หว่าเดี๋ยวนะกูเลยเดี๋ยวนะกูเลยเชี่ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไม่มีเบ็ดคิด
โอ้โห
ห้ามวิ่ง
โอ้
ห้ามเดิน
โห
เป็นไงช็อกไปดิช็อกไปดิ
ไม่ส่องส่องปุ๊บมันต้องรีบวิ่งหนีเลยอะรีบไปซ่อนเลยแม่งเลิศไปมากเฮ้ยฟังฟังฟังให้ต้องแอบ
รอบนี้เราต้องแอบแล้วล่ะ
แพะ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 อยู่ไหนแพะแพะแพะอยู่ไหน
โอ้ไฟหมดแล้วว่ะ
อย่าวิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้พี่
ทุกคน
ไม่นิ่งไว้พี่
ไม่มันมันวิ่งเหรอไม่ได้วิ่ง
โอ้ผีเอ้ยไฟไม่มี
เฮ้ย
โอ้โหโดนลงไปเป็นเจ้าคุณพระ
บอสไปไงผม acting เหมือนไหม
สวย acting เหมือนมากเหมือนมาก เอียกูไปก่อนแล้วเข้าประตูไม่วิ่งเร็วไม่วิ่งปิดประตูปุ๊บ
ไม่ติดแล้ววะ
โอเคโอเคโอเค ปิดประตูปิดประตูปั๊บโอเค
พี่โชว์ยืนบังประตูทำไม
ได้แก่แล้วได้แก่แล้วไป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  go go go
ไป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 
ไปไปไปลงลง
go go ทางออกอยู่ไหน
คนมี
ลงลง
ไหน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 
อะไปเร็วๆมันจะล่าคนมี
ทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอ้ย
โดนใครโดน
เออไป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 
ใครโดนไม่รู้กูปิดไฟโดนจังแล้วใส่ไฟใส่ไฟใส่ไฟโอเคโอเค
ใส่แล้วใส่แล้ว
ช่วยช่วยตัวที่แปดตัวที่แปด เออตัวที่แปดแล้วโว้ยตัวที่แปดแล้วโว้ยว้ายเจ๋ยเจ๋ยไฟได้อยู่ไหนไฟได้อยู่ไหนไฟได้อยู่ไหนหมดอยู่นี่อยู่นี่
ผมถือเฟยมาผมถือเฟยเลย
เจอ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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยกูโดนอีกแล
โอเคโอเคอยู่ไหนวะ คุณโดนอีก้แล้ว
ว
เฮ้ยถ้าเราไม่เฮ้ยเชี่ยวมาจากไหน
ไฟหมด
มาจากไหนเนี่ย เกือบตายเกือบตาย มันวิ่งมาพี่เลยเรียบร้อยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วตัวสุดท้ายนี่แม่งดุจัดเฮ้ยเฮ้ยโดนผีคอขาโดนผีคอขากูโดนผีคอขากูเกือบตายกูเกือบตาย
หนูอยู่แถวกระทะเลยอ่ะ หนูอยู่ข้างนอก
ตัวเดียว มันมีห้องอะไรที่เรายังไม่เปิดมันต้องอยู่ห้องนั้นแหละ
มาดึงน็อตก่อน
มันอยู่ตรงกู กูโดนนะเนี่ยมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่ข้างนอกมันวิ่งอยู่ข้างนอกมันวิ่ง
โอ้เรื่อง
ไปดิไปดิ
อยู่หน้าพี่มันวิ่งอยู่หน้าพี่
ไหนไหน
อยู่ตรงกระทะกระทะหมูกระทะ
มันวิ่งอยู่ข้างหน้ากูกูกูนิ่งอยู่กูนิ่งอยู่กูยังไม่โดนกูยังไม่โดนกูยังนิ่งอยู่มันยังวิ่งอยู่หน้าพี่เฮ้ยพี่หลอกล่อมันติดบั๊กพี่มันติดบั๊กพี่อยู่กูยังไม่ตาย
ไหน
มาจากไหนวะไอเวน
กูยังไม่ตาย
ขอบปากเลยโดนแล้ว
ไปก็ต้องรีบไปแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
ไอเวนเปิดประตูปุ๊บจับกูเลย
อยู่ไหน อยู่ห้องใต้ดินเหรอ
เป็นไรวะ ไม่เป็นไรไม่รู้มันข้างมันข้าง
กูโดน
<chuckles> อยู่ห้องเดียวกันไปเลย <chuckles>
แค่นอนน้อยแล้วแหละ
หน่อย
นี่นี่นี่มาตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มานี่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 
นี่ไงดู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 บอสนั่นน่ะ
น้อยมันไปหาแล้ว
มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
เออเออเออนี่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 ตรงหน้าพี่เลยเห็นเปล่าหน้าพี่
ใช่เหรอ
อ๋อเห็นอะไรแล้ว
หน้าพี่ โอเคโอเคเก็บ
ไปดูนะบอส
เออไม่ต้องชุบกูก็ได้นะไม่ต้องชุบกูก็ได้เรียบร้อยกูโดนชุบ
เอ อบอสต้องมาเล่นกับผม
วิ่งเร็วมาก
ต้องหาแกะให้เจอ
ไม่วิ่งเร็วมาก
ต้องหาแกะชนแพะแล้ว
โอ้มันติดกูมันติดมันติดมันติดบล็อกอยู่บล็อกอยู่มันไม่สามารถมาได้บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกให้ตอนน้อยพี่บล็อกทางเข้าให้อยู่น้อยสู้เขาพี่บล็อกทางเข้ามันเข้าไม่ได้อุ้ยเจอแพ้
น้อย น้อยช่วยพี่
มันอยู่ตรง
แล้วเจอแพ้แล้ว
ตัวสุดท้าย ไอ้บอสลุยลุยเฮือกสุดท้ายแล้วบอส
ไม่มันก็ต้องจุดไฟ
อยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
หยุดหยุด หยุด
หยุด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 มันมายัง
ไปแพ้แพ้กำลังเดินไปเตะตรงที่บูชายัญพี่โจ
วางวาง
วางวางวางแล้ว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 ปิดไฟปิดไฟ
พี่โจพี่โจพี่โจเห็น first aid แถวนี้ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ปิดไฟปิดไฟวางแล้ว เก็บเก็บยังไง โอเคมาหยิบแล้วหยิบแล้วค่อยๆกระดึบ
ไปเผาไปเผาวิ่งไปเผาวิ่งไปเผา
ค่อยๆกระดึบใจเย็นใจเย็นค่อยๆกระดึบใจเย็นไม่ต้องรีบอย่าวิ่งใครวิ่งไว้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เผา
บอสเอาเลย
เอาแล้วสิบแล้ว
เออ
อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าว
เว้ย
นี่ไงมันนอนนี่มันลอยมาแล้วมันลอยมาแล้วทุกคน
มันแล้ว
มันลอยมาแล้วก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เราอะไม่เท่าไหร่นี่หว่านึกว่าจะโหดกว่านี้
เฮ้ยชนะว่ะ เจ๋ง
เอาว่ะ
เฮ้ยเราแม่งเก่งว่ะแต่ว่าหนูจะบอกว่านี่เป็นระดับเริ่มต้นนะมันมีระดับโหดด้วย